สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้ก็มาอู่ต่อเติมทรัพย์อีกรอบนะครับนี่ มาดูเจ้าดำร้อยเอ็ดครับ เมื่อวานยังเหลืองขาวอยู่เลยเนี่ยวันนี้ออกลายแล้วครับนี่ โอ้ เป็นไงครับนี่ ใครที่ชมคลิปเมื่อวานนะครับ ยังดูแบบเหลืองขาวอยู่เลยครับ วันนี้แทบจะไม่เห็นเหลืองกับขาวเลยครับนี่ ไอ้ที่พ่นไปครับเหลืองขาวก็มีนิดเดียวนะครับนี่ ดูครับ อันนี้ยังไม่ได้ สีเคลือบนะครับ มันเลยยังไม่ออกเงา นี่ครับ โอ้ช่างแป๊บเดียวครับนี่ ดูครับรอบไอหัวก็เสร็จแล้วครับ สีสันก็จะประมาณนี้เลยครับนี่หัว นี่ ทรงสไตล์ครับ ภายในก็เอาสีนี้เลยนะครับนี่ เข้ากันเปี้ยเลยครับ นี่สีนี้ โอ้ดูครับ สีม่วงครับ โอ้ ยางทางอู่ใส่ให้หนาๆเลยครับแม็กซิสโอ้ ได้มาจากไหนเนาะ นี่ครับ ส่วนข้างหลังก็ยังไม่แกะลายนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะแกะลายนะครับตัวนี้ ว่าช่างเน้นหัวให้เสร็จก่อนนะครับนี่ ของร้อยเอ็ดนะครับ อีกไม่นานนะครับของร้อยเอ็ดนี่ ไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้ครับนี่ ของร้อยเอ็ดนะครับ อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ ของต่อไปก็ชุมพลบุรีนะครับเนี่ยที่ติดจองกับทางอู่ต่อเติมทรัพย์ ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าสีนี่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาเอาสีแบบไหนนะครับนี่ แต่สีนี้ของร้อยเอ็ดคือเจ้าของแกเลือกมาเองนะครับ สีนี้ แต่ว่าทางลายก็ทางอู่จัดให้นะครับ ทางลายครับนี่ สีภายในก็ทางอู่เลือกให้เข้ากับสีม่วงเลยนะครับ ตัดกัน สวยดูดีมากเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้ วันเดียวเองครับดู ที่เห็นตอนแรกนะครับ ที่ผมบอกว่าสีเหลืองนะครับ นี่ไว้ตีเป็นเส้นนะครับ สีเหลือง ดูครับสีขาวที่พ่นไปเมื่อวานเต็มครับ เป็นแค่จุดๆนิดเดียวนะครับ ดูครับนี่ ก็ใช้สีเยอะพอสมควรนะครับ กว่าจะเป็นรูปร่างกว่าจะเป็นลายนะครับ ต้องพ่นให้ทั่วแล้วครับนี่สีแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครดูคลิปเมื่อวานก็จะเห็นนะครับพ่นสีเหลืองเราปิดลายเหลืองไว้แล้วก็พ่นทับสีขาวอีกทีหนึ่งครับนี่ ไม่ใช่ว่าพ่นเป็นจุดๆนะครับ ไม่งั้นมันจะด่างนะครับ ก็ต้องพ่นให้ทั่วครับนี่ สีสันก็จะประมาณนี้เลยนะครับร้อยเอ็ดนี่ ช่างกำลังติดข้างหลังอยู่มั้งครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับนี่ ครับช่างก็กำลังนั่งเกะลายข้างหลังอยู่นะครับนี่ลายก็จะประมาณนี้ครับ พอติดเสร็จเราก็จะพ่นสีขาวทับอีกทีนะครับเหมือนตัวเมื่อวานนะครับไม่ใช่ว่า มาพ่น ติดลายแล้วจะมาแกะได้เลยนะครับเดี๋ยวก็รองสีขาวทับอีกทีหนึ่งนะครับนี่ ถ้าใครดูแต่เมื่อวานก็จะเห็นนะครับคลิปแรกที่ผมถ่ายไปเมื่อวาน นี่ครับต้องมีประสบการณ์นะครับนี่ ดูครับส่วนเว้าส่วนโค้ง ติดนี่ครับเผื่อมันไม่เสมอ แต่ช่างครับดูสายตาครับนี่เปี้ยเปี้ย สายตาดีครับช่าง ใช้ประสบการณ์ล้วนครับนี่ นี่ครับนี่ ทำดาเสร็จนี่ครับประมาณครึ่งเดือนแล้วครับพอดีช่างแกไม่ค่อยสบายนะครับนี่ แกก็มีธุระด้วยเรื่องอ้อยครับแกทำสวนอ้อยสวนไรด้วยครับต้องขออภัยครับเจ้าของร้อยเอ็ดด้วยนะครับ ที่บอกว่าประมาณกลางเดือน ก็น่าจะได้เดือนนี้แหละครับไม่เกินเดือนนี้แน่นอนเลยครับนี่ร้อยเอ็ด นี่ครับช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดครับเหลือแต่งานสีนะครับ รออีกแป๊บหนึ่งครับ จะบอกอาทิตย์หนึ่งก็กลัวมันไวไปนะประมาณไม่เกินสิ้นเดือนนี้ครับพอดี อันนี้ก็วันที่21แล้วศุกร์21แล้ว เสร็จไหมช่าง จากนี้ถึงสิ้นเดือน
น่าจะเสร็จอยู่
ช่างรับรองแล้วนะครับนี่ จาก เสียงออกอากาศเลยนะช่างนะเสร็จอยู่นะเสียง <laughs> ถ้ายังไงถ้าช่างไม่ป่วยไม่ไข้ก็เรียบร้อยนะครับสิ้นเดือนนี้ของร้อยเอ็ดครับพร้อมส่งมอบนะครับสิ้นเดือนนี้นี่ ถ้ายังไงก็ ลายลวดลายสวยสีสันสวยงามยังไงก็ทักมาหาทางอู่ได้เลยนะครับนี่ จะติชมยังไงก็ ทักมาคุยกันได้ครับโทรมาคุยกันได้นะครับเพราะว่าเบอร์โทรก็น่าจะมีแล้วแหละแกโทรมาหลายรอบแล้วนี่ จัดเต็มนะครับของร้อยเอ็ดนี่ ถ้าดำก็จะทำแบบกระบะเสมอหัวเก่งเลยนะครับดำ นี่ครับกระบะสูง ถ้าใครไม่เอาดำจะเอากระบะสูงก็ได้ครับทางอู่ก็จัดให้ได้หมดครับขอให้คุยรายละเอียดกัน แต่ว่าของร้อยเอ็ดนี่แกจัดเต็มเลยครับ เพลาลอย เสริมแหนบ นี่ครับส่วนมากก็ดำเจ้าของอู่ก็จะจัดให้แบบนี้ไปเลยครับ นี่สูงสูงไปเลยครับกระทะไอ้กระบะ
เดินไทยหน่อย
ฮะ
เดินไทยหน่อย
โอ้ นี่โตโตเตเต ขอโทษขออภัยได้ครับทำไมถ่ายแต่จุดเดิม พอดีครับเจ็บขา โอ้หลายวันแล้วครับนี่ ไม่ได้ไปขายของเลยโอ้ ผมอุตส่าห์ว่าลากมานั่งยังให้เดินถ่ายอีกเนาะ ดูครับนี่ ต้องประคองกับเหล็กเอาครับ ดูต้องจับไม่งั้นเดินไม่ได้ครับนี่ โอ้ต้องขอโทษขออภัยครับนี่คนที่ดูคลิปด้วยครับ บางทีมัน จอมันสั่นๆนะครับ ที่สั่นๆเพราะอะไรครับ ขาไม่สมบูรณ์ ใช้งานหนักไปหน่อยครับ นี่ครับ ภายในโอ้แจ่มเลยครับนี่ คันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยครับพวงมาลัย power นี่ ช่วงล่างของ Isuzu D-Max เลยครับนี่ดำเพราะว่าดำเราเน้นทุกคลิปนะครับดำเราจะใช้ช่วงล่างใหญ่นะครับ ว่าช่วงล่างเล็กก็กลัวจะรับน้ำหนักเอาไปใช้งานหนักไม่ได้ครับ ก็เลย จัดชุดใหญ่ให้เลยครับนี่ดำ ช่วงล่างใหญ่ๆกันไปเลย ถ้าใครสนใจดำนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับดำ หรือว่าไม่เอาดำเอาแบบทรงดำแต่เอาธรรมดาก็ได้นะครับ คันซีใหญ่ๆ ช่วงล่างเน้นๆครับนี่ติดต่อมาทางเราได้เลยครับ โทรสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับนี่ ดูครับมีตัวลากข้างล่างพร้อมครับนี่ ใส่ใจทุกรายละเอียดมีสองข้างเลยนะครับนี่ เจ้าดำ101นะครับเต็มระบบครับเต็มสูบคันนี้ เจ้าของได้ไปนะครับสบายเลยครับโอ้ แถมใหญ่อีกด้วยนะครับเจ้าดำ101นี่ กว้างเท่าไหร่นะช่างจากนั้น175นี่175ยาว2เมตร90นะครับโอ้เฉพาะความกว้างนี่ก็สุดยอดเลยครับ เฉพาะผมที่ถ่ายมารุ่นก่อนๆถ้าไม่ใช้ไอ้คัน C D Max นี่ก็จะเป็นประมาณ165กับ170นะครับ แต่ถ้าตัวนี้เป็นคัน C ใหญ่ครับดู จะเสมอล้อเลยนะครับนี่ออกมาจากล้อนิดเดียวครับ นี่ เสมอกันเลยครับเพราะว่าคันซีเขาใหญ่นะครับคันซีรุ่นใหม่ๆ ถ้าคันซีเล็กครับออกข้างเยอะก็ไม่ได้นะครับแต่ใครจะเอาทรงใหญ่จะเอาคันซีเล็ก มันก็ดูไม่สมส่วนอีกนะครับ ถ้าอยากได้แบบทรงประมาณนี้ครับบึกบึนนี่ครับต้องเอาคันซีใหญ่ครับผมแนะนำเลย ถ้าเอาจะเอารูปร่างประมาณนี้ครับมาเอาคันซีเล็กครับเพราะว่าคันซีเล็กมันแคบครับ คันซีพวกคันซีเล็กก็จะเป็นพวก L 200 Mighty หรือว่า Big M นะครับ ส่วนมากเขาจะใช้ประมาณนี้นะครับที่เห็นที่ผมเดินถ่ายครับ เขาจะใช้คันซีประมาณ3รุ่นนี้นะครับแต่รุ่นอื่นก็ไม่เคยเห็นเอามาใช้นะครับ มี L 200มี Mighty แล้วก็ Big M ก็ไม่ค่อยมีนะครับ Big M ส่วนมากมันจะผุมาแล้วครับ Big M คันซีช่วงล่างครับ มันก็ต้องเลือกคันซีด้วยครับไม่ใช่ว่า เอามาใช้สีสัวครับเราก็ดูด้วยครับคันซี ไอรุ่นไหนมันผุไวเราก็ไม่ค่อยเอามานะครับ เอาแต่ที่รุ่นที่ว่าใช้แล้วทนทาน นี่ครับ ถ้าใครสนใจทรงประมาณนี้นะครับ แต่ไม่เอาดำก็ได้นะครับ นี่ติดต่อมาทางเราเลยนะครับ อู่ต่อเติมทรัพย์ เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ สวัสดีครับ